สวัสดีครับ doctor Team Slender Expert นะครับผมก็วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะครับ หลังจากหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ออกคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ ลดอาหารนะครับ คุมอาหาร แล้วก็พูดถึงเวย์โปรตีนนะครับ ก็มีคนได้สอบถามมา ก็เลยรวบรวมคำถามแล้วนะครับ แล้วตอบทีเดียวเลยนะครับ ก็วันนี้หัวข้อคือ หนึ่งร้อยแปด คำถามนะครับ เกี่ยวกับเวย์โปรตีนนะครับ เวย์โปรตีนนะครับ คนมักจะถามเลยว่ามันคืออะไร จริงๆผมอยากนิยามสั้นๆนะว่าจริงๆแล้วเวย์โปรตีนก็คือโปรตีนสกัดนะครับ สกัดเนี่ยสามารถสกัดได้จากนมวัวก็ได้ สามารถสกัดได้จากถั่วเหลืองก็ได้ สามารถสกัดได้จากพวกจมูกข้าว น้ำนมข้าวอะไรประมาณนี้ก็ได้ ยังไงทำยังไงก็ได้ให้มันได้โปรตีนออกมาในปริมาณเยอะแล้วก็เข้มข้นแล้วกินน้อยน้อยลงนะครับประโยชน์ของเวย์โปรตีนนะครับก็ก็มีหลายอย่างนะ บางคนคิดว่ากินเวย์เนี่ยต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้ล่ำอย่างเดียวอ๋อไม่นะครับ อันนั้นในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มกล้ามเนื้อตัวเวย์โปรตีนเป็นเป็นประโยชน์ที่หนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เหมือนที่เราเรียนสุขศึกษานะครับเนาะสามารถควบคุมการหยุดหรือชะลอศูนย์หิวนะครับที่สมองของเรานะครับทำให้เราหิวช้าลงหรือหิวน้อยลงไม่ไม่สวาปามมากนะครับแล้วก็สามารถช่วยชดเชยโปรตีนที่ขาดอย่างเช่นคนที่เป็นโรคกระเพาะ คนที่มีแผลในกระเพาะ คนที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุมีแผลมาต้องการให้ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือคนที่ทำงานหนักอ่อนเพลีย ช่วงนี้ทานอาหารรู้สึกเหมือนร่างกายมันโทรมนะครับ เราสามารถซ่อมแซมส่วนส่วนที่สึกหรอแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างนึงคือสามารถ อยู่ในคอร์สควบคุมน้ำหนักหรือลดความอ้วนก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้นะครับ คำถามต่อไปคือเวย์โปรตีนเนี่ย ขึ้นกับอะไรราคาเนี่ยขึ้นกับอะไรโอ้โหผมบอกได้เลยว่าราคานี้ขึ้นอยู่กับคนตั้งเลยคนขายเลยนะครับเพราะจริงๆถ้ายี่ห้อดีนะครับนำเข้าจากอเมริกานะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนำเข้าจากยุโรปราคาก็จะแพงกว่า Made in Thailand แน่นอนนะครับหรือบางทีเขาก็ตั้งราคาสูงๆไว้เพื่อให้สามารถทำโปรโมชั่นได้นะครับผมแต่ช่างมันครับเอาเป็นว่ายี่ห้อไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามีอย.นะครับกินแล้วปลอดภัยแล้วก็กินอันนั้นแหละนะครับแล้วราคาของเวย์โปรตีนในยี่ห้อเดียวกันนะครับในยี่ห้อเดียวกันนะครับ จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของโปรตีนนะครับตัวเวย์โปรตีนนะครับจะมีอยู่สามความเข้มข้นด้วยกันนะครับถ้าเราไปอ่านข้างๆขวดนะครับอย่างแรกคือ เวย์โปรตีน concentrate พวกนี้จะถูกสุดนะครับราคาถูกสุดมีโปรตีนเข้มข้นประมาณ สาม สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอ่านข้างขวดนะครับสองคือเว เวย์โปรตีน isolate นะครับ เวย์โปรตีน isolate เนี่ยมีความเข้มข้นของโปรตีนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะมากกว่าประเภทแรกนะครับสามคือ hydrolyzed whey protein นะครับตัวนี้เป็นเป็นเวย์โปรตีนไม่ใช่เข้มข้นอย่างเดียวนะครับมันไปย่อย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 จนโมเลกุลขนาดเล็กลงแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วผ่านการย่อยน้อยลงดังนั้นไอ้ hydrolyzed whey protein เนี่ยแพงสุดและรสชาติห่วยแตกที่สุดนะครับผมดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเราตั้งใจจะใช้ไปเพื่ออะไรถ้าตั้งใจจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเวย์โปรตีน concentrate ก็น่าจะพอแต่ถ้าเราตั้งใจจะเล่นให้กล้ามเนื้อกระชับเร็วๆเวย์โปรตีนตัว isolate กับ hydrolyzed whey protein ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการทานน้อยแต่ได้ปริมาณ โปรตีนที่ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ คำถามถัดไปนะครับ ทำไมเราต้องกินเวย์โปรตีนแทนนมแทนเนื้อสัตว์แทนปลาแทนไข่ด้วยอืมจริงๆผมบอกแบบนี้ครับ แล้วแต่นะครับจริงๆมันไม่จำเป็นว่าจะต้องกินแทนเพียงแต่ว่าคนที่มีไม่มีครัวอยู่ในเมืองใหญ่บ้านอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่าไม่สามารถทำอาหารเองได้ซื้ออาหารก็ไม่ค่อยสะดวกสั่งสั่งแม่ค้ามากมันก็ด่าเอาอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ใช้วิธีการทานอาหารนอกบ้านนะครับอะไรก็ได้เข้ามาแล้วเราก็มาเสริมส่วนที่สึกหรอของเราหรือส่วนที่ไม่พอของเรานะครับโดยการทานเวย์โปรตีนเข้าไปแทนก็เท่านั้นเองนะครับสรุปก็คือเวย์โปรตีนกินหรือไม่กินก็ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าคุณสะดวกที่จะทานอาหารจากธรรมชาติหรือคุณจะสะดวกที่จะทานพวกพวกเวย์เวย์โปรตีนซึ่งแช่อยู่ในตู้เย็นหรือว่าอยู่ในตู้กับข้าวเอามาเทใส่น้ำผลไม้ใส่นมเขย่าเขย่ากินมันก็ง่ายครับสำหรับคนเมืองครับ สำหรับคนมีเวลาน้อยแบบผมด้วยนะครับ การกินเวย์โปรตีนควรกินยี่ห้อไหนดีอืมผมว่าจริงๆพูดยากนะครับเวย์โปรตีนทุกๆยี่ห้อก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับมีราคาที่แตกต่างกันดังนั้นผมให้ข้อสังเกตแค่ว่าขอให้เป็นเวย์โปรตีนที่ดูปลอดภัยมีอย.อยู่ข้างกับกระปุกนะครับแล้วคุณก็ลองสังเกตดูยิ่งมีกรดอะมิโนจำเป็นเยอะนะครับกรดอะมิโนจำเป็นที่เราเรียนคือมีเก้าชนิดถ้ามีครบเก้าชนิดยี่ห้อเนี้ยก็น่าจะดีก็น่าจะดีนะครับผมแล้วก็ ดูว่าเรามีข้อห้ามทางศาสนาไหมที่ห้ามกินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์จากนมอะไรก็ตามไปหรือบางคนเป็นมังสวิรัติเป็นอะไรก็ดูเอาครับเพราะเพราะเวย์โปรตีนมีทั้งที่ทำจากนมนะครับทำจากธัญพืชทำจากถั่วเหลืองทำจากข้าวได้หมดครับก็เลือกเอาตามตามที่คุณสามารถทานได้นะครับนะครับกินเท่าไหร่ถึงจะหยุดศูนย์หิวได้อืมผมแนะนำแบบนี้ครับการกินเพื่อจะหยุดศูนย์หิวได้ก็ต้องกินเท่ากับน้ำหนักตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักประมาณหกสิบนะครับน้ำหนักประมาณหกสิบกว่าๆอาตีสักหกสิบถ้วนๆนะครับผมต้องใช้โปรตีนเท่ากับน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลต่อ โปรตีนหนึ่งกรัมดังนั้นถ้าผมอยากได้ เท่ากับน้ำหนักตัวผมประมาณหกสิบกิโลก็ต้องใช้โปรตีนหกสิบกรัมคุณก็เลือกกันนะครับโปรตีนหกสิบกรัมต่อวันเนี่ยโปรตีนหกสิบกรัมต่อวันมาจาก นมกล่องสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด กล่อง มาจากเนื้อสัตว์ประมาณหกขีดหรือหกร้อยกรัมมาจากไข่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ ฟองแล้วแต่ขนาดใหญ่เล็กใช่ไหมครับแล้วก็มาจากเวย์โปรตีนประมาณ สองถึงสาม ช้อนก็ประมาณเจ็ดสิบกรัมดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกกินแบบไหนก็กินแบบนั้นได้ครับบางคนชอบกินหมูกระทะบ่อยๆก็กินหมูหมูหมูกระทะไปครับคุณก็ได้โปรตีนเท่ากันนะครับหรือบางคนชอบถนัดดื่มนมก็ดื่มนมไปนะครับบางคนถนัดเวย์โปรตีนก็ สองถึงสาม ช้อนแล้วก็ผสมน้ำผลไม้ผสมน้ำเย็นแล้วก็เชคก็กินนะครับแล้วแต่สะดวกแบบไหนกินได้หมดครับสดชื่นหมดนะครับไม่มีปัญหา นะครับคำถามสุดท้ายนะครับคือกินเวย์โปรตีนเวลาใดดีสุด ผมแนะนำแบบนี้นะครับเวย์โปรตีนนะกินตอนท้องว่างอ่ะดีสุดนะครับแต่จริงๆแล้วถ้ากินตอนท้องว่างก็จะเลือกเวลายากผมแนะนำแบบนี้หลังออกกำลังกายไม่เกินสามสิบนาทีร่างกายจะนำโปรตีนไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นหลังออกกำลังกายก็น่าสนใจนะหรือหลังตื่นนอนทันทีตอนเช้าบางคนตื่นมาตอนเช้าเนาะโหหิวมากเลยกินเวย์โปรตีนไปก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำกินข้าวพอเราลงมากินข้าวเช้าเราจะกินอาหารได้น้อยลงเพราะว่าศูนย์หิวถูกบล็อกไว้นะครับหรือว่ากินก่อนอาหารทุกมื้อก็ได้ก่อนอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นก็ได้นะครับกินปุ๊บแล้วก็กินข้าวเลยก็ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะครับหรือว่านะครับ จะกิน ก่อนนอนก็ได้นะครับกินก่อนนอนก็ได้เพราะว่ากลัวว่าจะหิวกลางดึกก็กินก่อนนอนนะไม่กลางคืนเราไม่ค่อยหิวนะครับผม ดังนั้นการกินเวย์โปรตีนผมว่าขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคนมากกว่าไม่ fix นะครับไม่มีอะไรดีสุดขึ้นอยู่กับกิจวัตรของแต่ละคนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ